เทคนิคอื่นๆเนี่ยก็ต้องมีคำแม้ว่าจะสอนออนไลน์นะเทคนิคสำคัญคือเทคนิคการใช้คำถามจ้า
อื
question technique เนี่ยถามคำถามในระดับ
ม ๆ ค่ะ
lower ในระดับ higher เพราะว่ามีสอนออนไลน์มันต้องใช้คำถามประกอบว่าครูยังอยู่ไงสอนออนไลน์เนี่ยคือครูยังอยู่นะครูยังอยู่แม้คุณคุณ
อืม
flip chart คุณไปอ่านเองกลับมาเนี่ยจบครูมาสรุปอันนี้ก็ไม่ได้ครูต้องตั้งประเด็นของการให้เกิดอภิปราย แล้วก็เอาความรู้ที่เขาอ่านมาเกิดมาดีเบตกัน
อืม
แล้วครูเองต้องมีสาระอยู่ในหัวแล้วว่าเฮ้ยดีเบตและคำถามนั้นจะนำไปสู่ให้เด็กมันสร้างความรู้อย่างไร
ค่ะ
flip class แบบสร้างความรู้ในห้องเรียน แล้วก็ตามมาก็คือคำถามในระดับครูมองนะ
อืม
lower order thinking กับ higher order thinking สำคัญต้องรู้จักการใช้คำถามคำถามระดับต่ำคำถามระดับสูงคำถามที่ทรงพลังคือ what how why แล้วไม่พอนะต้องรู้จักการพัฒนาเขาเรียกอะไรนี่พหุปัญญา
อืม
multiple intelligence เนี่ยนะคะแปดแปดปัญญาทั้งแปดแปดความฉลาดสิ่งที่สำคัญคือต้องรู้เรื่องการเรียนแบบกรุ๊ปแบบทีมนะแบบ
อืม
cooperation แบบ collaboration.